สวัสดีค่ะ ก่อนที่จะไปหาตัวเลขนะคะเลขเข้าๆเลขแม่นๆนะคะเราก็ต้องหาของกินอร่อยย่านจัดจ้านย่านเขาเรียกว่าปทุมธานีหรือว่ารังสิตของขึ้นชื่อของเราคืออะไรคะ
เตี๋ยวเรือค่ะ
แน่นอนค่ะเดี๋ยวเราไปดูกันค่ะ
จะเรือเล็กเรือใหญ่
มีหลากหลายร้านเนาะมีหลากหลายร้านเนาะเดี๋ยวก็เราก็ไม่บอกแล้วเรากินร้านไหน <laughs> แต่อยากจะบอกว่าจัดจ้านมีหลายร้านให้เลือกอ่ะละกันอ่ะเนาะ ไปดูกันค่ะว่าปังคุงกับสมซ่ากินอะไรกันมา อันนี้ก็คือ ก้าวผ่านธรณีนะคะประตู มา
ไปเลยเพื่อน
อะไรนะ ไปตรงเรือ กินก๋วยเตี๋ยวเรือก็ต้องอยู่บนเรือสิ ไม้จะหักหรือเปล่า น้ำหนักยิ่งเยอะๆอยู่ ไปตรงน้ำไปตรงน้ำแค่น้ำอ่ะ นี่อ่ะตรงนี้นะ นี่ค่ะโอ้โห วิวรังสิต
อย่าลืมกด Subscribe กดกระดิ่ง กดติดตาม กดไลค์ กดแชร์กันด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ
สวัสดีค่ะกลับมาพบปังคุงอีกแล้วนะคะ EP นี้ก็ EP ที่เท่าไหร่แล้วล่ะจำไม่ได้ทีมงานจำได้ไหม91นะคะก็ ไปดูกันค่ะวันนี้เราพาทุกคนมาย่านรังสิตปทุมธานีค่ะ1ของอร่อยต้องมี2เลขเด็ดๆต้องมาค่ะดูสิคะว่างวดนี้จะเฮงปังๆเหมือนงวดที่แล้วหรือเปล่างวดที่แล้วรวย เขาเรียกว่าเป็นเสี่ยกันไปเลย ถ้าเป็นผู้หญิงเรียกว่าเป็นอะไรอ่ะ
เจ๊
เป็นเจ <laughs> เจปังคุงงวดที่เราปังคุงเป็นเจปังคุงนะอ่ะไปติดตามกันค่ะ
ถาม
ได้ไหมโอเคค่ะตอนนี้ปังคุงอยู่ที่ วัดศาลเจ้านะคะที่นี่นอกจากจะมี เขาเรียกว่าขึ้นชื่อเรื่องเซียนแปะแล้วนะคะเราก็ยังมีตลาดริมน้ำวัดศาลเจ้าด้วยซึ่งปกติสมัยก่อนก็ จะมีทุกวันเสาร์อาทิตย์ใช่ไหมฮะแต่ว่าทุกวันนี้ก็คือหลังจากสถานการณ์โควิดปุ๊บก็จะมีมากขึ้นเปิดเกือบทุกวันวันอย่างวันนี้วันที่ถ่ายทำปังคุงก็ คนก็เยอะอยู่เนาะวันธรรมดา
เยอะ
นะคะสำคัญที่สุดเราต้องไปไหว้เซียนแปะก่อนค่ะแต่ต้องบอกก่อนว่าไหว้เซียนแปะเนี่ยคือไม่สามารถถ่ายทำได้นะแต่เราจะพูดด้านหน้าคร่าวๆให้ฟังว่าตอนแรกเลยเราก็จะไปเรียงต่อแถวเข้าคิวนะคะแล้วก็ใส่แมสด้วยแล้วก็จะมีถาดเขาเรียกเป็นถาดผลไม้เนาะใช่ไหมทีมงานแล้วก็จะมีเป็นชุดไหว้
ชุดไหว้ อ่า
ซึ่งชุดแล้วแต่ราคาในชุดนั้นจะมีรูปของเซียนแปะอยู่ด้วยพอเราไหว้เซียนแปะเสร็จปุ๊บเราก็นำชุดนั้นนะกลับมาบ้านเดี๋ยวเพื่อนๆไปดูกันค่ะว่าชุดที่ปังคุงบูชาแล้วเอากลับมาบ้านรูปร่างหน้าตาเป็นยังไงนะคะพร้อมกันเดี๋ยวเราไปดูด้วยว่าธูปตัวเลขของเราจะได้เลขอะไรนะคะติดตามกันค่ะ
ระหว่างที่ปังคุงและส้มซาเข้าไปไหว้เซียนแปะโรงสีนะคะเราก็มาทำความรู้จักกับเซียนแปะโรงสีกันดีกว่าค่ะว่าท่านเป็นใครมาจากไหนนะคะเซียนแปะโรงสีหรืออาจารย์โง่กิมโคยนะคะหรือชื่อขณะยังมีชีวิตนะคะมี2ชื่อด้วยกันนะคะก็คือนาทีทองสิริและกิมเคยแซ่โง่นะคะเป็นชาวจีนที่มีความเชี่ยวชาญด้านพิธีการความเชื่อแบบจีนนะคะแล้วก็ฮวงจุ้ยด้วยท่านอาศัยและประกอบธุรกิจโรงสีอยู่ในจังหวัดปทุมธานีนะคะหลังจากท่านเสียชีวิตลงได้รับการยกย่องขึ้นเป็นสิ่งศักดิ์สิทธิ์และได้รับการเคารพนับถือในหมู่ชาวไทยเชื้อสายจีนและชาวไทยแท้ในกรุงเทพมหานครและจังหวัดปทุมธานีนะคะท่านเป็นที่รู้จัก จากความศักดิ์สิทธิ์ในการปลดหนี้ปลดสิน การป้องกันภัยรวมถึงโชคลาภจากการถูกลอตเตอรี่รางวัลที่1นะคะและจากยันฟ้าประทานพรซึ่งเป็นยันประจำตัวของท่าน ซึ่งได้รับการบูชาในหมู่ธุรกิจชาวไทยและชาวต่างชาติที่มีเชื้อสายจีนทุกคนทุกท่านนะคะ เราก็ได้รู้จักประวัติท่านคร่าวๆแล้วนะคะ
ค่ะเพื่อนส้ม
อ่า
ก็เรียบร้อยไปแล้วนะคะสำหรับการไหว้เซียนแปะนี่ <laughs> อยากจะบอกว่าหนักหน่วงมาก อ่ะเป็นไงบ้างคะอธิบายสิเพื่อนๆหลายๆคนอาจจะไม่รู้
ได้ก็ก่อนเข้าอันดับแรกเลยคือต้องถอดรองเท้า
ปังคุงถ่ายอยู่ตอนถอดรองเท้า
ค่ะถอดรองเท้าแล้วก็เดิน
ด้านหน้าถ่ายรูปได้แค่ด้านหน้าเนาะเราก็จะสุดแค่ตรงนั้นก็จะเป็นทางเดินไงคะเป็นแคบๆเรียงแถวเข้าไป
ใช่ เดินเรียงแถวเข้าไปแล้วก็
เรียงหนึ่ง
ด้านในเขาก็จะมี ของเส้นไหว้เหมือนกันหรือเราจะสามารถเอามาเองก็ได
เตรียมมาจากข้างนอกเองก็ได้แต่ข้างในก็คือจะมีรูปของเซียนแปะ
้ เหมือนกัน มีรูปมี เป็นแบ่งเป็นสองชุดชุดเล็กชุดใหญ่
แล้วแต่ทุนทรัพย์แล้วแต่ทุนทรัพย์
แล้วแต่ใช่ ค่ะแล้วทีนี้เขาจะ ก็จะมีเจ้าหน้าที่เขาอยู่ด้านหน้าแล้วเราก็จะนั่งกันเป็นแถว
เรียงแถวประมาณ 5แถว
ใช่ เรียงแถวแล้วก็นำของที่เรา
แถวละ10คนได้ไหม ไม่ถึง
ก็ไม่ถึงคือ
ไม่เกิน10อ่ะไม่เกิน10คือเพื่อสถานการณ์โควิด
ใช่ด้วย
เพื่อความปลอดภัยของทุกคนใส่แมสนะคะต้องใส่แมสทุกครั้ง
อ่าค่ะ ใช่ต้องใส่แมสที่แต่ที่นี่เขาก็เข้มงวดนิดนึงนะอ่า
เข้มงวดเข้มงวด ก็ประมาณ5แถวเอง 4-5 แถวน้อยแถวละไม่เกิน10คน
อ่าใช่ มันธรรมดาก็ประมาณนี้
หลังจากนั้นก็ให้ข่าวเขาจะมีเส้นสีแดงอยู่
ใช่ค่ะก็นั่งตามแถวแล้วเราก็ยกเดี๋ยวจะมีเจ้าหน้าที่บอกว่าเราต้องทำอะไรยังไง
ตามเส้นเลย
ไม่ยากแล้วก็ยกอธิษฐานแต่อันดับแรกเลยคือเราต้องรู้ก่อนว่าเราอยากจะขออะไรท่าน
อธิษฐานขอพร ที่นี่ต้องบอกก่อนว่าให้ขอพรนะคะไม่ได้ให้บน
อันดับแรก ใช่
ขอพรเท่านั้นขอนะคะลูกขอลูกชื่อนี้ชื่อนี้ขอ
ขอ ใช่ อ่าใช่
เขาก็จะมีคาถาให้พูดเนาะ
ใช่ก็จะมีแล้วก็จะมีเจ้าหน้าที่บอกอะไรไม่ยากแล้วก็จะมี
หลังจากนั้นพอขอเสร็จปุ๊บแล้วก็ลาของ
ลาของเสร็จอะไรเสร็จสรรพแล้วก็ที
เขาก็จะแจก
จะเป็นของที่ระลึก่
นี
อ่า
นะคะใครมาก็จะเห็นอ่ะคราวนี้ปะค่ะจุดไคลแม็กซ์ของเราต้องไปจุดธูปตัวเลขซึ่งยังไงรู้ไหมเพื่อนส้ม
ว่าอ๋อมีด้วย
ชุดใหญ่ไฟกระพริบเขามีธูปให
<laughs> มีด้วยมีด้วยอ่า
้ มีธูปนี่ให้เพื่อนๆดูมีธูปด้วยแล้วก็มีรูป
แล้วรูปภาพอาแปะก็จะใหญ่หน่อย
อ่ะคราวนี้
อ่า
เราจะใช้ธูปนี้ละค่ะปกติปังคุงต้องเตรียมมาเดี๋ยวเราไปจุดริมน้ำเลย
ได้
โอเคค่ะก็มาถึงกรรมวิธีในแบบฉบับปังคุงนะคะดูสิคะว่างวดนี้จะได้เลขอะไรเนาะหลังจากจุดธูปไปแล้ว เลขแรกค่ะ6
อ่า
ตรงกับธูปอีกแล้วนะใส่ลงไปนะ เลขที่ต่อไปค่ะ2
เฮ้ย
อ่ะสุดท้ายนะคะ เลขสุดท้ายค่ะอ้าวอันไหนติดมือปังคุงขึ้นมา1ใช่ไหม1ใช่ไหม
ไม่เห็นไม่ชัดค่ะไม่ชัดประมาณนั้น
1
อ่าโอเค
1กับ7เลขเดียวกันนะ
อืม
สรุปแล้วคือตรงกับธูปเลย627
627
นะหรือ621อ่ะ ตรงเลยนะใช่ไหม1กับ7เลขเดียวกันขอให้ทุกคนโชคดีค่ะต้องไปซื้อลอตเตอรี่แล้วไปดูกันค่ะบางคนจะไปซื้อลอตเตอรี่แล้ว
ใช่
อ่ะสรุปเลขตรงกันนะคะเพื่อน
โอ้ยขนลุกอีกแล้วขนลุกอีกแล้ว
ขนลุกผมพองเนาะ1 กับ7เลขเดียวกันนะ เออ
สุดยอด
เนาะตรงกันเลยเนาะใช่ไหม
เออแล้ว
ตรงกันกับทุกตัว
เรียงเหมือนกันด้วย
อืมใช่เพียงแต่แค่เลข1กับเลข7มันเหมือนทำไมไม่เป็น7 เปรี้ยงๆไปเลย
เออ นะ ให้จบไปเลย
เอาละค่ะที่นี่ก็ของชื่นชื่อเนาะตลาดเขาก็จะมีขนมกุ้ยช่ายเนาะวัดศาลเจ้าใช่ไหมคะแล้วก็จะเป็นพวกอะไรนะ อะไรนะบ้าบิ่น
ก็ ก็มีว่าของทานเล่น
อ่ะเดี๋ยว
แล้วก็ของ
เราจะเดินผ่านตลาด ซึ่งจริงเราซื้อกุ้ยช่ายแล้วเราแอบกระซิบกัน
ร้านเด็ดเหรอ
ร้านเด็ดก็คือซื้อที่วัดศาลเจ้านี่แหละซื้อเยอะเลย
นี่แหละใส่รถ
นี่นะคะเราเดินออกทางผ่านจากริมน้ำตะกี้นี้เราก็จะเดินไปที่ลานจอดรถของเรา
ที่ศาลเจ้า
อันนี้ให้ดูนะคะ
ที่เราเคยมากันแล้ว
เราเคยมา นี่ค่ะนี่ค่ะกุ้ยช่ายร้านดัง
อ๋อ
นะเราซื้อกันไปแล้วเราซื้อกันไปแล้ว
จะมีของฝาก
ตอนแรกจะซื้อลอตเตอรี่นะครับผม ที่
<laughs> สบายใจเฉิบ
ก็แวะกันมานะคะ รู้สึกว่าช่วงนี้เปิดทุกวันใช่ไหมพี่เปิดทุกวันนะคะกี่โมงถึงกี่โมง7 โมงจนถึงเย็นๆเลยอ่ะโอเคก็มากันนะคะ เนี่ยเขาก็จะมีเป็นแบบ ขนมแบบโบราณอ่ะขนมบงขนมเบื้องอะไรอย่างเงี้ยอุ๊ยน่ากินเนาะมึง
ปั้นผิดเขาเรียกปั้นผิด
เอ
แล้วก็มีปลา
อปลาสลิดอ่ะเดี๋ยวเราต้องไปดูลอตเตอรี่ค่ะ มาอุดหนุนกันค่ะช่วงนี้เปิดทุกวันตั้งแต่7 โมงเป็นต้นไปเมื่อก่อนจะเป็นแค่เสาร์อาทิตย์แค่นั้นที่ตลาดน้ำวัดศาลเจ้า
รถเนี่ยวันนี้มารถติด
โอ้รถเยอะมากวนตั้ง2 รอบแน่กว่าจะ ได้จอดไปค่ะเดี๋ยวเราไปดูลอตเตอรี่เฮ้ยลอตเตอรี่ด้านนู้นมีปะ ไปดูด้านนู้นดีกว่าปะ จะซื้อจะบูชาพระด้วย ก่อนหลายๆคนถามนะคะสูตรปังคุงซ้ำซากก็รู้ว่าสูตรปังคุงอ่ะจะซื้อลอตเตอรี่กับผู้หญิงอวบ ขาวๆแล้วก็มีเครื่องประดับเมื่อก่อนซื้อกับส้มซ่าถูกประจำนี่กำ
ใช่ ตอนนี้เราก็เลือก
ลังสกรีนนะคะ ตอนนี้กำลังสกรีน
แม่ค้า
ตอนนี้กำลังสกรีนอ่ะเดี๋ยวเดินตรงไปก่อนเดินตรงไปก่อนอ่ะเดี๋ยวเราไปดู
ไม่มีหลายเจ้ามาก
มีหลายเจ้าเลย นี่นะคะ แขนนี่มือไม่เอาด้านก่อน เส้นเลือดจะไม่ไปละสตอรี่มีมาตลอด นี่นะคะได้เลขมาแล้ว
หนูได้เลขอะไรมา
นี่แหละเลขนี้แหละพี่พูดเดี๋ยวเคลื่อน